โหหลังเกมเลสเตอร์ซิตี้จะชนะอยู่แล้วเสมอซะงั้น นาทีบาปอีกแล้วเชเรมี่ซาเมียนโตตัวยืมมาจากไบรตันตัวแสบอีกแล้ว โอ้ยนะโอ้โหนี่เพิ่งตื่นมาก็รู้สึก ยังรู้สึกเหลือเชื่อกับเกมเมื่อวานที่ เรามีโอกาสเราจะชนะแต่มันไม่ได้แล้วมันกลายเป็นว่ามันโดนตีเสมอเนี่ย มันเหมือนฉายภาพซ้ำกับเกมที่พอร์ตแมนโรดอะเลสเตอร์ซิตี้เสมอ 1-1 อิปสวิชทาวน์ไปกลับเลย สวัสดีทุกท่านครับสวัสดีทุกท่านแฟนเลสเตอร์ซิตี้ทุกท่านเข้ามารับชมคลิปนี้นะก็ฝากกับการกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามแล้วก็ขออภัยที่ผมอาจจะแบบเขาเรียกว่าอะไรดีอะ มันอาจจะบ่นนิดนึงอะนะครับแต่ว่าเราก็อยากให้ทีมมันแก้ปัญหาตรงจุดนี้เพราะว่าที่มันน่าโมโหคืออะไรทุกท่านสังเกตไหมนะครับว่าเรามักจะโดนนาทีบาปตลอดเลยแล้วมันเป็นตั้งแต่ยุคโค้ชคนเก่าแล้วอันนี้ผมไม่ได้โทษแค่มาเลสกานะ คือมันเหมือนเป็นเลสเตอร์แบบนักเตะเลสเตอร์ไม่มีสมาธิอ่ะตั้งแต่ยุคโค้ชคนเก่าและโดนนาทีบาปตลอดคือเชียร์เลสเตอร์มันแบบไม่สบายใจอ่ะ นะครับอ่ะแต่ฝากไลค์ฝากแชร์ออกไปเนอะแล้วก็ใครไม่เคยกด sub ก็ฝากดูแล้วกันนะครับแต่ก่อนอื่นเอาตารางคะแนนขึ้นมาก่อน นะ โอ้โหคือเมื่อวานนี้ผมเองเนี่ยพูดตรงนะผมไม่ไหวจริงว่ะผมตื่นมาดูนะ ไม่ได้หมายความว่ามาดูแล้วเกมมันไม่ดีหรืออะไรนะมันก็ดีแหละตอนก่อนจะเสียประตูแต่ว่า มันเหมือนกับว่าผมเนี่ยคือลากยาวไม่ไหวคือต้องนอนแบบเป็นงีบๆไปอ่ะ เดี๋ยวตารางคะแนนขึ้นมาก่อน ตอนนี้เลสเตอร์ซิตี้เนี่ย66คะแนนนะครับ28เกมห่างจากอิปสวิชเพียงแค่7คะแนนห่างจากเซาแธมป์ตันเพียงแค่8คะแนน หมายความว่าอะไรทุกคน3คะแนนเท่านั้นเอง เอ้ย3เกมเท่านั้นเอง8คะแนนเนี่ย3นัดเท่านั้นเอง และเซาแธมป์ตันฟอร์มดีมากผมไปดูสถิติมาไม่แพ้ใครมา20เกมนะครับ นักบุญเซาแธมป์ตันอ่ะโคตรโหดเลย มันไม่รู้มันทำได้ไง ไอ้ล่าสุดที่เซาแธมป์ตันแพ้ก็คือถ้าจำไม่ผิดก็คือแพ้เลสเตอร์ นอกนั้นมันรัวรัวมาเลยอ่ะสำหรับลูกทีมของรัสเซลมาตินอ่ะโอ้โห ลีดยูไนเต็ดหลังๆก็มาเรื่อยๆแล้ว นั่นทำให้เลสเตอร์ซี่ตอนนี้เบาใจไม่ได้แล้วครับ คือเมื่อวานเนี่ยถามว่ามันไม่ใช่เกมที่ แย่หรืออะไรนะก่อนที่จะมาเสียประตูอ่ะเฮ้ยมันเป็นเกมที่เรามีโอกาสครองบอลเรามีโอกาสที่จะยิงประตูเพิ่มด้วยซ้ำแต่มันไม่ได้ไง แล้วพอไม่ได้เฮ้ยมันก็มาเสียอีกนะครับ แล้วประเด็นคือโอ้โห มัน เรานำแล้วมันมาโดนไงนาที90ถ้าจะไม่ผิดนาที90 89ใน89ไอ้เชเรมี่ซาเมียนโต้ นะครับมันจะชนะอยู่แล้วว่าก็คือเมื่อวานเนี่ยผมชอบในเรื่องของการอะไรนะมันมีจุดดีนะแต่จุดเสียไอ้เรื่องเสียประตูเนี่ยเกมรับไม่สมาธิหรือแม้กระทั่ง การแท็กติกอะไรเนี่ยที่เฮ้ยบางทีเนี่ยคุณนำ 1-0 เนี่ยคุณอาจจะต้องมีวิธีการที่แบบ รับเพิ่มหรือเปล่าหรือแบบเติมแนวรับลงไปอาจจะพูดจุดดีก่อนแล้วกัน นะครับ จุดดีก่อนเนี่ยคือ การ pressing การเล่นเป็นทีมทีมเวิร์กอะไรดีขึ้นนะครับแต่พอ จุดเสียเนี่ยก็คือเรื่องของเกมรับนี่แหละแล้วหลังๆเนี่ยเกมรับมันเสียเยอะนะเสียตลอดเสียบ่อยอ่ะ มันทำให้แบบมันก็ค่อนข้างที่จะ เมื่อวานมันเหมือนกับว่ามันจะชนะอยู่แล้วไงแล้วมันมาโดนอย่างเงี้ย มันก็คือจาก3เหลือ1อย่างเงี้ยมันก็เซ็งๆนิดหน่อยอ่ะนะครับ แต่ทำไงได้วะ เราก็ต้องลุยต่อไปนะ นะครับ คือวันนี้ก็อยากจะเอา นี่มาให้นะครับ อยากจะเอา มาพูดคุยว่ายังไงกันบ้างนะครับเพราะว่า มัน คือมันเก็บไว้ในใจมันก็อยากจะพูดอะนะแต่เรื่องของเบื้องหลังอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันนะ คลิปนี้เอาแค่มาแบบมาบ่นมาคุยมาสิ่งที่เราเห็นจากเกมเมื่อวานก่อน แล้วเมื่อวานนี้ลูกจังหวะสุดท้ายอ่ะ ชาวดูรี่มันเปิดไปไหนก็ไม่รู้อ่ะนะครับ แล้วก็โหเปลี่ยนตัวอะไรคุณ คือเข้าใจนะว่าตัวเปลี่ยนไม่ค่อยมีโหแต่เอา ดิวบี้ฮอลออกแล้วเอาอักกุลลงมาช้าไปนะครับ ไม่แล้วไปเปลี่ยนดิวบี้ฮอลออกแต่ว่าแม็กอาเทียเนี่ยคุณไม่เปลี่ยนออกเมื่อวานไอ้แม็กอาเทียไม่ได้แย่มากหรอกแต่ผมรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ดีแล้วสมควรจะควรเปลี่ยนออก คือใจหนึ่งก็อาจจะพักฮอลหรือเปล่าที่อาการบาดเจ็บแต่ว่า มัน เหมือนมัน หลังๆเราอันนี้เรากำลังอยู่ในช่วงหัวตกแบบ เต็มๆแล้วครับนี่ยังดีที่เราจ่าฝูงได้แล้วนำเยอะเราต้อง ชื่นชมมาเลสกาในก่อนหน้านี้แต่หลังๆมันก็เริ่มที่จะ drop เราก็ต้องยอมรับนะครับแต่ฟุตบอลมันไม่มีใครดีได้ตลอดหรอกเนอะนะครับแล้วเมื่อวานบวกกับไม่มีมาเลสกาด้วย อยู่ข้างสนามอยู่ด้านบนก็เป็นแดนนี่วอลเกอร์กับวิลลี่กาบาเยโร่ไปนะก็มาลุยกันทุกคนลุยกันใหม่วันนี้ไม่เป็นไรเสมอไปก็ว่าไป นะครับเกมหน้าว่ากันใหม่ นะครับเดี๋ยวดูที่เกมหน้าเจอใครเลสเตอร์ กลางสัปดาห์วันพุธที่31มกราคมปลายเดือน ค่ำคืนวันอังคารต่อเช้าวันตี 2:15วันพุธ ต้อง3แต้มนะกับหงขาวสวอนซีอ่ะไม่3แต้มไม่ได้แล้ว นะครับ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมติดตามครับเซ็งมากเลยอ่ะ Fox Never Quit ครับ